A-Block ยกระดับออฟฟิศสู่ความโมเดิร์นด้วยบล็อกช่องลมสุดสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อยากให้สำนักงานของคุณดูทันสมัยและสดใสมากยิ่งขึ้นไหมคะ A-Block มีไอเดียเจ๋งๆ มาแนะนำค่ะ ลองมาดูวิธีใช้บล็อกช่องลมเพื่อความโมเดิร์นให้กับออฟฟิศกันนะคะ หนึ่ง ทำฉากกั้นสุดชิคค่ะ แบ่งพื้นที่ทำงานโดยไม่ต้องสร้างผนังทึบนะคะ ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายค่ะ สอง ผนังตกแต่งสร้าง feature wall ด้วยลายบล็อกช่องลมสุดเท่ เพิ่มความน่าสนใจให้กับพื้นที่ค่ะ สาม ช่องแสงธรรมชาติ เพิ่มความสว่างให้กับออฟฟิศ ลดการใช้ไฟฟ้า ดูทันสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ สี่ Partition สไตล์โมเดิร์นค่ะ แบ่งโซนทำงานด้วยบล็อกช่องลมทั้งสวย และเพิ่มความเป็นส่วนตัวค่ะ ห้า เคาน์เตอร์ต้อนรับสุดเก๋ ออกแบบเคาน์เตอร์ด้วยบล็อกช่องลม สร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบค่ะ A-Block มีลายบล็อกช่องลมหลากหลายนะคะ มีลวดลายให้เลือกเป็นร้อยร้อยลายเลยค่ะ ตั้งแต่ลายเลขาคณิตทันสมัย ไปจนถึงลายธรรมชาติสบายตาเข้ากับทุกคอนเซ็ปต์ของออฟฟิศนะคะ สนใจไอเดียเพิ่มเติม หรือต้องการคำแนะนำติดต่อเรา A-Block นะคะ A-Block สร้างสรรค์พื้นที่ทำงานให้โมเดิร์น มีสไตล์ และเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ